สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ จะมา ตกแต่งทำความสะอาดบอนไซนะครับต้นนี้นะครับ ซึ่ง ความพิเศษ ในต้นนี้ก็คือกะลา ผม ทำไว้เพื่อสามารถที่จะ ถอด แล้วก็ใส่กลับได้นะครับ สำหรับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ลงแล็คเกอร์ใหม่ทุกครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นรานะครับพอเวลาผ่านไปนะครับ นะครับมันก็จะสกปรกมันจะขึ้นราเพราะความชื้นนะครับอากาศ โดนน้ำโดนฝนโดนแดดนะครับ นะครับวันนี้เราก็จะถอดมานะครับ นะครับเรา ก่อนอื่นนะครับ ที่จริงผมจะกรีดใบด้วยนะฮะแต่ว่า เรามา ลงแล็คเกอร์ก่อนดีกว่านะครับ การถอดก็คือ หมุนนะฮะ หมุนออกมานะครับเพราะผมใช้ ตะปูเกลียวนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผมใช้ตะปูเกลียวนะครับติดไว้กับ รูของ กะลานะครับ ซึ่งกะลาอันนี้เป็นกะลาใหม่นะครับซึ่งของเก่ามันหลุดไปแล้วนะครับ กะลาเก่าไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เลยหากะลาใหม่ที่มีขนาด เล็กกว่านะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ ผมมาติด ตะปูเกลียว ใช้กาวตาช้างติดไว้นะครับนะครับใช้ไม้นะครับอุดให้แน่นนะครับ ลักษณะนี้นะ นะครับแล้วก็ หาจุดที่เราจะ หมุนตะปูเกลียวเข้าไปนะครับ นะครับให้มันพอดีนะครับไม่ตายครับเพราะว่าตรงนี้มันจะแข็งมากนะครับแล้วก็จะหนานะครับ ไม่ตายครับนี่ผม ทำไว้นานแล้วนะครับ พอเราถอดมาแบบนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะนำมาทำความสะอาดได้สะดวกนะครับ ก็ใช้กระดาษทรายนะครับขัด นะครับ ขัดทำความสะอาดนะฮะ ง่ายต่อการทำความสะอาดครับ ถ้าเราขัดที่ต้นนั้น อาจจะทำให้ เกิดการเสียหายเกิดความเสียหายกับ กิ่งก้านรากนะครับลำต้นได้นะครับแล้วก็จะไม่ถนัดในการ ทำงานอาจจะขัดได้ไม่ทั่วถึงนะครับถ้าเราถอดออกมาเราสามารถที่จะขัด ยังไงก็ได้นะครับ นี่เป็นวิธีหนึ่งนะฮะสำหรับการติดกะลานะครับ ก็คือการติดตะปูเกลียว นอกเหนือจากการติดกาวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะติดกาวกันนะฮะ ผมก็มีที่ทำแบบติดติดกาวก็มี แต่ว่าไม่สามารถที่จะถอดออกได้นะครับ แต่การทำในลักษณะนี้นะครับ ทำให้ถอดได้ทำความสะอาดง่ายนะครับ เอาเชื้อราออกนะครับ มันจะขึ้นรานะครับ ก็ใช้ผ้าเช็ดนะฮะ จากนั้นครับ สมมุติว่าเราขัด เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับกะลาสะอาดแล้วนะครับ นี่นี่ผมทำเป็นตัวอย่างนะฮะ ก็หมุนกลับที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมที่เรา หมุนไว้นะครับ มันจะมีรูอยู่แล้วนะครับ ก็หมุนเข้าไปนะครับ
Bah.
นี่นะฮะ
Bah, bos sudah wak bosai bah bukan ni wadah dah.
เดี๋ยว นี่ นี่เห็นไหมครับ ก็ใส่กลับที่เดิมนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับ ต่อไป เรามาลงแลกเกอร์กันนะครับ นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะลงแลกเกอร์ เราใช้ไอ ทินเนอร์นะครับ ใช้ทินเนอร์ก่อนนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าตอนที่เราขัดมันจะมีฝุ่น นะครับ มีคราบ ที่ สกปรกนะครับ คราบเชื้อราต่างๆ เราใช้ทินเนอร์ทาทำความสะอาดก่อน นะครับ แบบนี้นะฮะ คือใช้ล้างด้วยทินเนอร์นะครับ จากนั้นนะครับ เราใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันทาไม้ น้ำมัน ทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ จะเอาสีเข้มสีอ่อน ครับ แบบไหนเขามีเบอร์ให้เลือกนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เบอร์หนึ่งนะครับ ก็เปิดออกมา ใส่เข้าไปนะครับ ผสมกับ ทินเนอร์ก็ได้ หรือว่าจะเททินเนอร์ออกก็ได้ ผสมก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราซื้อแบบเข้มข้นอยู่แล้วนะฮะ จากนั้นนะครับ ทาใหม่นะครับอีกรอบนะครับเป็นน้ำมัน น้ำมันสนน้ำมันไม้นะ ด้านล่างก็ต้องทานะครับ สำหรับวิธีการ ติด ตะปูเกลียวนั้นผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ทานส่วนของรากด้วยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเงานะ จะเงางามนะครับ นะครับ ก็ทา ทาส่วนของรากด้วยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ส่วนที่เป็น หญ้าเป็นวัชพืชนะครับถ้ามันยาวเกินไปแล้วก็ตัดนะครับ เราจะถอนก็ได้ตัดก็ได้ หรือว่าเราจะถอนแล้วก็ใส่เป็น เป็นกรวดนะครับก็ได้นะครับหินกรวดเล็กๆสีขาวสีดำอะไรก็ได้หรือว่าจะหา มอสนะครับมาติด ก็ได้นะครับ ตามความชอบนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่หญ้านะครับเป็นอะไรสักอย่างนะ ใบเล็กๆนะครับ มันเกี่ยวกับดินที่เราเอามาปลูกด้วยนะครับ ถ้าเราเอาดินที่ ที่มีหญ้านะครับมันก็จะขึ้นหญ้านะ แต่อันนี้มันเป็นต้นแบบนี้ฮะ นี่นะครับต้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทาแลกเกอร์ลงแลกเกอร์เรียบร้อย นะครับส่วน ลำต้นนะครับกาบใบนะครับ ค่อยๆดัดกันไปนะครับ พอมัน เริ่มปิดเริ่มงอกอ ยอดใหม่งอกมา เราก็ต้องปีบ่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสำหรับงานบอนไซมะพร้าวนั้นก็เป็น งานอดิเรกนะครับที่ สามารถบำบัด บำบัดสภาพจิตใจนะครับในช่วง สถานการณ์โควิดนะครับก็ทำ หลายๆต้นนะครับ นะครับ นะครับในยามว่างๆนะครับเลิกงานก็เราก็มา ทำงานอดิเรกที่เราชอบนะครับใครชอบวาดรูปใครชอบปลูกต้นไม้ใครชอบเลี้ยงสัตว์นะครับก็แล้วแต่นะครับเพื่อ ความสุขนะครับใครมีความสุขในกับ กิจกรรมอะไรแบบไหนก็ทำตามใจที่ตัวเองชอบนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพูดเรื่อง อ การ ทาแลกเกอร์นะครับ ก็ ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นที่ทำบอนไซมะพร้าวก็ลองทำดูนะครับเกี่ยวกับลักษณะกะลาที่สามารถ ถอด แล้วก็ติดกลับได้ ครับโดยใช้ตะปูเกลียวแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ นำไปทำกันได้นะครับนอกเหนือ บอนไซมะพร้าวแล้วนะครับ ก็มี บอนนะครับที่มาแรงนะครับผมก็เริ่ม เล่นนะครับ เห็นไหมฮะ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับให้ ได้สะสมนะครับได้เล่นกันนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับยุคโควิด สิบเก้า นะครับคนรักต้นรักต้นไม้รักรักบอนไซนะครับ นะครับเอาหาอะไรที่ เรามีความพึงพอใจในการทำนะครับ ก็ทำนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะครับแคล้วคลาดกับ โรคภัยนะครับ นะครับรักรักษาตัวเองดูแลตัวเองนะครับนะครับไปไหนก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ห่างไกล ผู้ที่ ผู้คนทั่วไปนะครับ พยายามเซฟตัวเองนะครับเพราะว่ามันรุนแรงมากนะครับระบาดติดวันละ สองหมื่น กว่านะครับเสียชีวิตวันละ สองสามร้อย นะครับร้อยกว่าสองร้อยนะสองร้อยกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่นะครับสายพันธุ์เก่าหายสายพันธุ์ใหม่ก็เข้ามานะครับ นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ